เก่งเก่งช้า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  ต่อไปด้านในออกมาออกมาถึงดาวลงมาเยี่ยมว้าวสวยสวยเนาะกี่แรกกี่แรก ช้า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 ขึ้นไปด้านบนไอ้สุดไอ้สุดเลยไปเลยไปเลยโอเคเอาดาวลงมาดาวลงมา ดูเส้นปลาว้าว เจ๋งบ้าบอ
เหลือสองอัน
ครับเหลือสองอันเลยครับโอเคพอเป็นกำลังใจให้
ชุบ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  กลมแบบนี้แล้วก็ลงแบบนี้ อีกงานเดียวแนว
พอเลยนะไม่ต้องเครียดแต่พอเลย
พอแนว
เขียนตัว G ให้เซ็ตหลกเขียนตัว G ให้เซ็ตครับ ไม่พับหนังสือปนันนะหลกนะหนังสือแหกง่ายหรอก
เขียนอันนี้ให้เรียบร้อยนี่ผมไปคุยกับคุณมา
P Q R S T U V W X Y and Z L I A B C That my A B C D E H G P Q R S T U V.
ตัวนี้สวยมากเลย